ผมโคตรเสียใจที่ผมหลงเชื่อว่าเจ้เป็นคนมีอุดมการณ์ เจ้ต้องการสร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้นต้องการเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพนักงานทุกคน เจ้อยากพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่าง ผมมองคนผิดไปเองนั่นแหละ เพราะว่าสุดท้ายเราเป็นยังไง เจ้ก็หลงในอำนาจเงินคือเก่า
มีอะไรไม่ทราบฮะ
เจ้เฮ็ดจังซี่ได้จังได
ฉันทำอะไร
ก็เจ้บอกว่าสิขายที่ดินที่เฮาสิเฮ็ดแปลงเกษตรนำกันนะ
ฉันไม่ได้ขาย ฉันก็แค่พาเขาไปดูที่เฉยๆอะ
ขี่ตัว เจ้คิดว่าผมบ่ได้ยินเลยแม่นบ่เมื่อกี้นะ เจ้บอกอย่างผมได้ยินทุกสิ่งทุกอย่างเจ้บอกว่าเจ้สิขายที่ดินถ้าขายแล้วมันได้ราคาดีแล้วนะ
แล้วไงอะ ถ้ามันขายแล้วได้ราคาดีเนี่ยจะมัวเสียเวลาเลี้ยงไก่ปลูกผักไปทำไม สู้ขายแล้วเอาเงินไปทำอู่มาหมุนภายในบริษัทไม่ดีกว่าเหรอฮะ
โอ้บอกคือจังอยากเฮ็ดให้มันดีขึ้นครับ บอกคือจังต้องการสิพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่าง เจ๊คิดว่าผมบ่ฮู้แม่นบ่ ตั้งแต่ที่แรกที่เจ๊ก้าวมาอยู่หม่องนี้เนี่ย เจ๊คิดอยากสิขายทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้อยู่แล้ว ดวงพ่อเดินรถพ่อแม่สั่งมาตัวใดเจ๊ก็อยากขายถิ่มเบิด ผมโคตรเสียใจเลยหูบ่ ผมโคตรเสียใจที่ผมหลงเชื่อว่าเจ๊เป็นคนมีอุดมการณ์ เจ๊ต้องการสร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้นต้องการเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพนักงานทุกคน เจ๊อยากพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่าง ผมมองคนผิดไปเองนั่นแหละ เพราะว่าสุดท้ายเราเป็นยังไง เจ๊ก็หลงในอำนาจเงินคือเก่า สิบ่เถียงยังเล่นบ่ ก็แม่นแล้ว ผมบอกถึงทุกอย่างแม่นบ่ล่ะ เจ๊จอย เป็นอย่างเจ๊คือกลายเป็นแบบนี้วะ หูว่าผมโคตรผิดหวังในตัวเจ๊เลย ผิดหวังย้อนหยังหูวะ เฮารวมทุกข์รวมสุขนำกันมาตั้งกี่อย่างจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮ็ดกันมานี่ตั้งหลายอย่าง แล้วมันเป็นจังไดเจ๊จอยผมคิดว่าผมสิเปลี่ยนเจ๊จอยได้ แต่สุดท้าย เจ๊ก็เป็นคนเห็นแก่เงินคือเก่า
แล้วไงอะ ฉันไม่ใช่ยายแป๋วแหววนั่นนี่ที่รวยจนเอาเงินไปทำอะไรก็ได้อะ
มันเกี่ยวอีหยังกัน แป๋วแววมันเกี่ยวอีหยังกันเจ๊
พูดถึงไม่ได้เลยนะ นายก็ไม่ต่างจากฉันในดิน พอนายมีแฟนเป็นเศรษฐีนายก็ไม่เห็นหัวฉัน อยากทำอะไรก็ทำอยากไปไหนกับใครก็ไปเลย ฉันพูดถูกไหม
มันเกี่ยวอีหยังกัน ฮะ เจสิมาบอกแบบนี้เฮ็ดหยัง เจก็มีแฟนอยู่แล้วแม่นบ่ แล้วว่าจังไดผมสิไปคบผู้ใดผมไปฮักผู้ใดมันเป็นหยัง มันเกี่ยวหยังกับเจฮะ
เออ นั่นมันก็เรื่องของนาย นายอยากทำอะไรมันก็เรื่องของนาย แล้วนายก็ไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีก
ผมบ่ยุ่งอยู่แล้ว เจสิได้สบายใจ สิได้ขายที่อยากขายยังก็ขายไปเลย
ฉันจะขายที่ให้หมดเลย ขายมันให้หมดนี่แหละ พอใจหรือยัง
ป้าไม่ให้ขาย
นี่อะไร ฮะ ทะเลาะกันเป็นเด็กๆไปได้ แล้วไปชดกันเรื่องอื่นไม่ได้หรือยังไงทำไมต้องเอาสมบัติของแม่กับป้าไปขาย
เราไม่ได้ประชดครับ เราตั้งใจว่าสิขายอีหลีนั่นแหละครับ แม่หูบ่ครับ เรานัดนายหนามาเบิ่งที่ดินเรียบร้อยแล้วมื้อเนี่ย ผมยังได้เครียดอยู่ซ้ำเนี่ย
นี่หนูพานายหน้าไปดูที่ดินของป้าอย่างนั้นเหรอ
รัก10 ล้อต้องรอ10 โมงแม่คิ้วโก้งขวัญใจ10 ล้อ รักจริงต้องอดใจรอ รัก10 ล้อต้องรอ10 โมงรัก10 ล้อต้องรอ10 โมงแม่คิ้วโก้งขวัญใจ10 ล้อ รักจริงต้องอดใจรอ รัก10 ล้อต้องรอ10 โมง